อุ้ย อันนี้ลอยจริงปะ หน้าคุ้น เฮ้ย น้องคนไทย เมื่อกี้จำจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่จำได้ว่าเป็นคนไทย เฮ้ย มีท่อนเดียวด้วยเหรอ เฮ้ย น้องคนนี้อยู่ในลาว ฉันจำได้ อุ้ย เล่นกับไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี 안녕ชื่อ nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา reaction นะครับ เป็นการ reaction ทั้งชุดนอนอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะมา reaction ความปังปุริเย่ให้ดูสีทุกคนเดาสีว่าอะไร จะเดาทำไมในเมื่อหน้าปกมันก็ออกมาแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมา reaction Boy to Planet งงไหม งง ไม่ใช่ Boy Planet ทู แต่เป็น Boy to Planet เอาสิ แต่ทีนี้เนี่ย ฉันกำลังสับสนว่าต้องดูอันไหน อ๋อ ก็คือเขามีทีม K มีทีม C K คือเกาหลี C คือ Chinese หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นเพลงประจำรายการนะครับ มีสองอัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะขอดูเป็นฝั่ง K ก่อนละกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลย ตอนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นเพราะฉันก็ดู Boy Planet มาเหมือนกันนะ มาเริ่มดูกันเลย
우주를 밝히는 무한한 에너지, 태 양.
แปลว่าอะไร
태양을 바라보는 두 개의 별 은
อะ อันนี้เสียง
같은 꿈을 꾸고 있었 어.
อันนี้ป่ะเนี่ยฮันบินป่ะเนี่ย โลกครับ มาที่โลกแล้วล่าสุด เป็นดอกไม้ใบหญ้าต้นหญ้าต้นไม้ธรรมชงธรรมชาติว่าไป
푸 른 별의 소년은 빛이 쏟아지는 수면 위로
เฮ้ย อวตารปะเนี่ย
높이 올라가 언젠간
อันนี้คือ center เหรอหรืออะไร
태양에 닿을 수 있기를 바랬어.
น้องเขาคือใคร มีความอยู่ในป่า ตามจับแมลง something เอ้า กลายเป็นอยู่ในน้ำเฉย ลอยไปแล้วล่าสุด อันนี้คือในใต้น้ำเหรอนี่ อุ้ย อันนี้ลอยจริงปะ
태양이 선택한 소년만이
ตกใจ คือเวทีเหมือนมันลอยจริง
가장 밝은 빛으로 타오를 수 있으니까.
เฮ้ย เวอร์มาก เดี๋ยวนะ เวอร์เกิน ว้าว เฮ้ย มันเวอร์เกินอ่ะ
소년들의 운명을 바꿀 태양은
อันนี้จะต้องเรียกว่าอะไร Survival มนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
바 로 너야.
ดวงดาวผู้ชาย โฮล่า โซล่า โอล่า โอล่า ว้าว อ๋อ น้องคนนี้เป็น center ว้าว
You see the fire.
See the fire ว้าว
So
น่ารัก
baby.
โซล่า โซล่า ว้าว อุ้ย อุ้ย อู้หล่อหล่อ อุ้ยเพลงความหนักแน่น อุ้ยเพลงแบบไม่ชินเลยอ่ะ อู้ so high เฮ้ยดี โอ้โหทำไม stage มัน ไม่เลิศเลยโอ้ น่าคุ้น เฮ้ยน้องคนไทยเมื่อกี้จำจำชื่อไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่าเป็นคนไทย หุยดีอ่ะขนลุก โซล่าโซล่า โซล่า อุ้ย มีน้องที่มาจากไอ้นี้ด้วยอ่ะซูแมนพา เออเปลี่ยน beat แล้ว เฮ้ยมีท่อนเดี่ยวด้วยเหรอ เฮ้ยมีท่อนเดี่ยวด้วยเหรอ เฮ้ย น้องคนนี้อยู่ในลาวฉันจำได้ ลาวทีม เจ ว าย พี เชียร์ เชียร์เลยปักหมุด หุยเพลงดีว่ะ ไอ้บ้าเฮ้ย หล่อ ว้าว อุ้ยหล่อว่ะ ไอ้หล่อ หล่อทุกคนเลย Oh my god ทาทาทาอะไร โซล่า อุ้ยทำไมมีแต่คนน่ารักอ่ะเอ้ยถอดชุดแล้วเฮ้ยเต้นในน้ำ เลย เปียโอ้เปียไปเลย เออ อุ้ยแล้วมันคือมันมี part เดียวแบบ part กลุ่ม part มันเอ้ยมันอะไรเยอะไปหมด เฮ้ยมัน เดี๋ยวนะ คอนเซ็ปต์มันเปลี่ยนไปเหรอ เออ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  ไอ้บ้า เพลงดีมากเลย เฮ้ยหล่อวะ ชมอยู่นั่น มาเจอน้องเซนเตอร์ก็ชมอยู่นั่น สวบีโซดา ดีมาก โซล่า เฮ้ย น่ารัก โอ้โหหล่อมาก เฮ้ย เพลงดี อุ๊ยหล่อมาก โอ้ my god นูกู เนี่ยน้องคนนี้คนไทย ฉันจำได้ โอ้ my god เออ Fairy Ending เอาลูก เอาหน่อย อื้อหือ เออ สดใส เอางับไปเลยลูก อ่า ยังไงต่อ หัวใจมาจ้ะ อืมงับปากทำไมลูก สาระเง อ่า มาเป็นคู่ เสิร์ฟจิ้นหนึ่ง เออ เสิร์ฟอีพวกสาววายก่อน เอาใส่ ใส่แหวนเอ้ย แต่งงานกันไหมครับ เอ้า อะไรวะ ปวดหัว เฮ้ย เฮ้ยแต่ฉันรู้สึกว่า อันเนี้ยมันคืออาจจะเป็นดูทีม C ต่อเลยแล้วเราค่อยดูมาสรุปอีกทีหนึ่งอ่ะทุกคนเรามาต่อกันที่ทีม C อันนี้ก็คือ Boys to Planet C นะ
照亮着宇宙的无限能量，太阳。望着太阳的两颗星星，
อืม
有着同样的梦想。
ภาษาจีนก็ใช้คำว่าไทยังเหมือนกันเนาะพระอาทิตย์อะ อ่าอันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงเมื่อกี้เป็นฝั่งสีฟ้า ว้าว คนละ location กัน อยู่ใต้ดินเหรอ
红星少年
คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ คือฝั่งนี้ก็คืออยู่ใต้ดินเหรอหรือไง
渴望摧毁高大而黑暗的墙壁，
โดนขัง
为了终有一天能靠近太阳。
เอ๊ะ งงงง อ๋อหรือว่าแบบแบ่งเลยว่าใครร้องจีนได้ก็อยู่ฝั่งจีนไป
因为只有太阳选择的少年，
ใครร้องเกาก็อยู่ฝั่งเกาไปอย่างนี้เหรอ
可以燃烧升腾为
อันนี้ก็ฝั่งจีนเวอร์ชัน
最明亮的光芒。
โอ้โหโลกแตก กำแพงแตกไปแล้วลูก หนู หนูหนีลูก เดี๋ยวมันจะถล่มใส่หนูลูก
将改变他们命运的太阳，就是你。
就是你 ว้าว คนนี้ก็เป็นทีม เอ่อ center ฝั่งซีใช่ไหม เอาคนนี้ไม่ลอยอ่ะ เสียดายอ่ะ คนเมื่อกี้ลอยได้ Planet Sea World ว้าย ออกมายังกระทหารลูก อุ้ย ออกมาหมดเลยเหรอ ทีเดียวเลยเหรอ ว้าย ลอยไปแล้ว <laughs> โคตรเดียว ลอยไปแล้วลูก เออ ลอย ลอยไปเลยลูก เออ เอาวะ ยอดมนุษย์ เออ แม็กเดอะพาวเวอร์ นี่ เฮ้ย ทำไมมันเบียวจังวะ ซีซั่นเนี้ยตลกอ่ะ มันเลิศนะ
Alright,
เออ
you see the
อุ้ย อันนี้มาทีเดียวเลยเหรอ
solar bang.
สลับแดง อ๋อ นี่ก็มาโซนเหมือนกัน ไม่ได้มาทีเดียว โอ้ ผมแดงเลิศ เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ชันนี้ก็ดี มาแล้ว มา มา โอ้ โอ้ น่ารัก เออ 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 เขาจับคนนี้บ่อยมากเลยอ่ะ อุ้ย หน้าตาดี เบนโทราโทรา เฮ้ย น้องคนเมื่อกี้คุ้นๆมากเลย เหมือนเคยเห็นใน Boy Planet ซีซั่นก่อน ที่น้องน่ารักน่ารักอ่ะ เออ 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 แม็กเดอะพาวเวอร์ มีรักยิ้มด้วยอ่ะ โอ้ยน่ารักปีมีปีมีปีมีอัพ เฮ้ยเวอร์ชันจีนดีอ่ะ Fire up เฮ้ยทำไมดีจังเลยอ่ะ ทีมฟ้ากับทีมแดงเหรอลูก แต่ฉันชอบสีแดงนะ อุ้ยหน้าตาดี อุ้ยเล่นกับไฟ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี ว้าว พอเอาทีมแดนซ์มาสู้ค่ะ เฮ้ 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 เยอะไป ลูก ไป ลูก ไป อันนี้ก็คือเป็นจีนหมดเลยเหรอ แต่รู้สึกว่าบางคนก็ไม่น่าจะเป็นคนจีนอ่ะ เหมือนคนเกาหลีแต่แค่แบบร้องภาษาจีนได้ก็เลยอยู่ฝั่งนี้ไปเลย ไม่รู้ ไม่รู้ตัดแบ่งยังไง เฮ้ย คนนั้นน่าคุ้น เอ๊ะ น่าคุ้น น่าคุ้นไปหมด <coughs> จำเห็นว่าแบบบางคนก็เออเคยมาซีซั่นที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็แบบเคยไปตั้งแต่ประดิวอะไรอย่างเงี้ย เออ เอ้ย เวอร์จีนดีนะ เออ เวอร์ภาษาจีนดีนะ นี่ นี่ เอาหวานกรุบหนึ่ง เอายังไง ช็อกไฟ เอ้า อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> พกอะไรมาลูก cushion เหรอ หรือไง เออ อุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย อ่ะ วิแอบรู้สึกว่า รู้สึกว่า มีความเพลง คอนเซปต์เพลง คอนเซปต์รายการ คิดว่าคล้ายเดิม แต่รู้สึกเพลงอ่ะมีความเปลี่ยนไปมาก เพราะว่าเพลงแบบอันเนี้ยมันมีความเหมือนแบบแน่นอ่ะ มันมีความแบบหนัก มันมีความแบบตึงตัง มีความบอยบอย มันไม่เหมือนแบบ Survival ที่เราเคยได้ยินมาที่มันแบบเออ cheer up เราอะ แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูไม่ cheer up เลยอะ มันดูแบบ มันดูเหมือนเป็นเพลงวงใดวงหนึ่งที่มีคอนเซปต์แบบเบียวๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แปลกอะ คือเพลงมันไม่รู้สึก cheer up คนดูขนาดนั้นในความรู้สึกเรานะ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการที่แบบโอเคเรามา เรามา story แบบนี้แหละ เอางี้เลย โซล่าไปเลย พระอาทิตย์แทยังอะไรก็ว่าไป ก็คือเอาให้สุด ดีนะ นี่ชอบ นี่รู้สึกว่าเออเพลงมันแบบสนุกดี แล้วก็รู้สึกแปลกใหม่ดีนะ เพราะว่าไอ้พวก Survival ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย หลายๆอันเนี่ย ก็มีความว่า เออ ทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเพลงมันจะมีความแบบ เฮ้ย cheer up สุดๆ pick me pick me pick me up น่ารัก น่ารัก อะไรอย่างงี้ เออ แต่อันนี้ก็จะมีความแบบเปลี่ยนไป แล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือ เฮ้ย มันมีการแบ่งท่อนกันเกิดขึ้น ซึ่งฉันอยากรู้ว่าทำไมมันถึงแบ่งท่อนอย่างนี้ได้นะทุกคน แปลว่าอะไร แปลว่าได้ซีนเหรอ คืออยู่ได้อภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่า คนที่ได้ร้องคนเดียว คนที่ได้เต้นสามคน คุณได้อภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่า ยังไงหืม ซีซั่นก่อนๆอะ ทุกคนก็คือร้องทุกคนเท่ากันหมด ไม่มีใครมี part เดี่ยว อันนี้อยู่มี part เดี่ยวมาเฉย อะไร แล้วมี part เต้นด้วยสามคน อะไร แต่ก็ไม่รู้ คืออะไรนี้ไม่ได้ว่าจะวีหรืออะไรนะ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง เออ ส่วนตัวเราอะ คือตอนแรกก็คือไม่ได้อะไรมาก แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่ามีคนที่เราชอบไปรายการนี้ คนที่หนึ่งเลยก็คือน้องอ๋อง น้องอ๋องก็คือเด็กที่อยู่ใน The Win นะครับ หรือว่าคนไทยเนี่ยแหละ ชื่อว่าน้องอ๋องธนาธรนะฮะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือที่เราอะเจอมาตามในตามใน X นะฮะ ก็คือน้องยูเมกิ ยูเมกิก็คือคนที่เต้นอยู่ทีมฝั่งเกาหลีอะทุกคน ซึ่งยูเมกิจริงๆเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เขาเคยไปสแมนพามาก่อน ก็คืออยู่ทีมวันมิเลียนอะ เออ แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยอยากไปดูอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มีหลายคนที่เราคุ้นหน้ามากๆ เยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าเราอะเพิ่งมามารู้ว่ามีน้องที่อยู่ในลาวอะไปด้วย คือเราอะเราอะดูรายการลาวของ เจ วาย พี กับ P-Nation ใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับว่าน้องคนเนี้ยเขาไม่ได้เดย์กับ Kickflip จริงๆคือเขาอยู่ใน line up คนเดย์กับ Kickflip แต่เขาไม่ได้อยู่ในนั้น นี่ก็เลยแบบ what happened with him นะ ความพีคก็คือ มีซีนที่น้องร้องคนเดียวไง คือก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย มันยังไงกันนะแก ทำไมถึงมีมีการร้องคนเดียวกันเกิดขึ้น ยังไง หนูได้อภิสิทธิ์อะไรหรือเปล่าลูก เออ แต่ว่าเราอ่ะยังมองไม่เห็นน้องอ่องเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องอ่องอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครเห็น part น้องอ่องเนี่ยแคปมาหน่อย หา part น้องอ่องไม่เจอ มีใครเชียร์คนไหนบ้างไหนลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ เราก็อยากรู้เหมือนกัน ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ใครที่แบบ เพิ่งมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ นี่คือรายการอะไรอย่างงี้ก็มาติ่งไปด้วยกัน คือเราก็คิดว่ารูปแบบรายการ mission ในรายการก็จะคล้ายๆเดิมแหละ แต่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าสังเกตมาก็คือฝั่ง C กับฝั่ง K ก็คือ แยกกันเลยอะ แล้วคือมันเยอะมาก เออ คนเยอะมากก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง แต่ก็ รอชมนะฮะทุกคน ก็ อาจจะฝากไปติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วก็ เอ้ย ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเพลงนี้หรือรายการนี้หรือจะยังไงอะไรลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ตอบนะ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็กับการ reaction นะครับ เพลงประจำรายการ Boy to Planet นะฮะ หรือ Boy Planet Season สอง ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้เราขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย